ขอให้ใครเกิดมาบนสิ่งไดกันแต่เมื่อพอถึนวันละต้องสูงคึ้นไม่มีใครบอกให้หยุด ใจไม่ยิ้งช้ำและกูใจกับสิ่งที่มทังจนทัแค่สิ่งที่ดีมีใ,ใคร,รู้ว่วันพุ่ีเอาจมีโอกาสอีกขอให้ั